ของต้องมีของดีราคาประหยัดนะครับคุณภาพใช้ได้ที่สำคัญเจ้าของใจถึงมาก ใจถึงไหมล่ะ มาดูวีโก้คันนี้ครับที่ถามผมนะว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวให้ดูจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกับช่างหลัดดีกว่า ช่างหลัดรถคันนี้ เจ้าของอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ทางบ้านสระคีรีวงศ์
ที่ว่ามาวันนั้นนะ ตอนนี้เราทำอะไรมาแล้ว
ก็ รื้อช่วงล่างเอาชุดยกลงไปขายแล้วก็เตรียมตัวที่จะเลาะ วาง
อ๋อรถคันนี้ใส่ชุดยกมาเหรอ
ใช่ชุดยกที่
คันนี้ใส่ชุดยก4 นิ้วมานะครับเพื่อนๆ ใส่ชุดยก4 นิ้วมาก็ตอนนี้ช่างหลัดหรือชุดยกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพลา ถอดแล้วแต่ยังไม่ได้เลาะใช่ไหมดัด
ยังไม่ได้เอาแก๊สลงใช่ไหมใช้พัดมาตัด
ตัวนี้ยังไม่ได้เอาปีกนกยังไม่ได้เอานี้เอายังไม่ได้เอาแก๊สเลาะนะครับ
ใช่พวกชุดโซ่เพราะเราต้องเลาะนี่ออกหมด พวกนี้ออกหมดเลยออกหมดเลย
ก็ ตัดก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วรื้อมันขนาดนี้แล้วเนาะ
ใช่ตัดไม่ยาก
เจ้าของก็ดูช่องกบดำไปนะครับเดี๋ยวกบดำถ่ายให้ดูว่า ช่างเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วแต่ช่างหลัดก็บอกว่าเต็มที่อยู่แล้วเนาะ
ใช่
แล้วตอนนี้มันมีงานแข่งมารอด้วยไงใช่ไหมหลัด
ครับ
คอนเซปต์คันนี้ รู้สึกว่า จะวางคาน VX ใช่ไหมหลัด
หน้าหลัง
เปลี่ยนหน้าหลังแล้ว
อย่าง35
อ๋อคอนเซปต์ยาง35เป็นแนบเป็นสปริง
แนบ
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ คอนเซปต์นี้ผมว่า มันเขาเรียกอะไรท่องเที่ยวได้เน้นใช้งานนะครับถือว่าโอเคเลยแหละ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นวีโก้4ประตูนะไม่ใช่วีโก้แชมป์เนาะ แชมป์นะครับ4 ประตู
แค่มีเทอร์โบที่ประตู
คันนี้ที่จอด เมื่อประมาณสอง คลิปที่แล้วนะครับที่ผมถ่ายนะตอนนี้ช่างหลัดก็รื้อเรียบร้อย แล้วยังมีอีก2คันใช่ไหมหลัด
ใช่ครับ
โอเคไปดูกันครับเดี๋ยวให้ช่างหลัดพาไปดู ว่างานเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ทำช่างหลัดก็ต้องใจเย็นหน่อยนะ
<laughs>
ครับเพราะว่างานเยอะคนช่างน้อยครับ โอ้ยคันนี้ก็รื้อมาแล้วนี่
ครับ
โอ้ยอีเหลืองนี่รื้อแล้วครับเพื่อนๆ อ๋อก็รื้อไปรื้อชุดคานลงมาแล้ว
ใช่
แต่พวกนี้ยังไม่ได้เลาะเนาะแต่
เดี๋ยวเลาะทีเดียวเลยเลาะเกียร์ทีเดียว
อ๋อ โอ้ไททันคันนี้เนี่ยถ้าเขาวางคานนะหล่อมากเลยอ่ะ
อ่าก็สเต็ปก็ยาง37เหมือนเดิม
37เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ความสูงเท่าตัวเดิมไหม
ใช่ใกล้เคียง
ไททันคันนี้เป็นน่านำเสนอครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามันเสร็จยังไงนะ ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับตามงานให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขอนะ อยากให้พี่กบมาถ่ายตอน ทำหน่อยว่าไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ก็ว่างก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้รู้สึกก็จะเป็น VX เหมือนกันนะหลัดเนาะ
ใช่หน้าหลังนี้ตอนนี้คันหลังเลย
อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับคันนี้เขาใส่ชุดยกมาใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้เจ้าของติดตาม RX ตั้งแต่4x4 Special เป็นหนังสือแรกๆเลย
โหยุคแรกๆเลยดิ
ใช่ เขาติดตาม
งวดนี้ มาแล้วครับอดรนทนใจไม่ไหวต้องมาหาช่างหลัดแล้วอ่ะมาดูคันนี้ที่ถามผมนี่ คันนี้คือ Sport Cruiser
เออ
คันนี้นะ ถ้าเช่าวางคานี่ถ้าความยาง35นี่ก็สวยแล้วเนาะ
อ่าคันนี้สเต็ป36
36ใช่ไหม36ก็สวยเพราะรถทรงมันได้เนาะ
ใช่ แต่ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วเรา
โอเคครับมาดู คันนี้ก็เหมือนกันครับเลาะคันนี้เลาะแล้วนี่
แล้วเรา
เลาะแล้วนะครับเพื่อนๆเลาะปีกนกทิ้งหมดแล้ว อยู่ช่วงล่าง กองอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้เราก็จะทิ้ง
อ่า
ไม่ได้ทิ้งนะครับแล้วแต่จะไปทำอะไรก็ได้
ได้เจ้าของจะไปขายต่อให้
เอาไปขายต่อหรือไงก็
พวกที่เล่นต่ออะไรเงี้ย
ครับจริงๆแล้วบทสรุปก็คือจากชุดยกก็มาเป็นวางคานหมดนะสังเกตหลายคันแล้วนะ
ใช่
ครับเจ้าของก็ดูนะครับก็เดี๋ยวกบดำถ่ายให้ดูเนาะ
ตอนนี้มันยกสเต็ปประมาณ3 นิ้ว2 นิ้วมา
อ๋อคันนี้ไม่ได้ใส่ชุดยกใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ เปลี่ยนปีกนกบนเอา แล้วทำกันชนหน้าใหม่
ทำอะไรบ้างคันนี้
แล้วทำกันชนหน้าใหม่ด้วยเพราะมันมีวินอยู่แล้ว
อ๋อเจ้าของเขามีวินมาอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เขาก็เที่ยวตามนั่นอยู่
แต่รถคันนี้นะครับถ้าวางคานผมว่ามันจะเป็นรถที่สวยมากเลยเพราะทรงมันหล่อ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ คงจะอีกไม่นานนะครับคงจะ นี่ก็คันนี้ก็อีกไม่นานนะครับเพราะว่า
นัดไป2 เดือน
2 เดือนใช่ไหมทุกคันเลยไหม
ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องกลัวครับถึงมือช่างแล้วยังไงก็ได้รถที่ถูกใจแน่นอน นะครับ ก็ช่างหลัดเขาบอกว่า อีกไม่นานนะครับแต่คันนี้ผมชอบผมอยากดูคันนี้ไง แต่จริงๆรถบางคันมันสวยหมดนะครับคันนี้ก็สวยนะถ้าเสร็จแล้วล่ะเนอะ โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็มาตามให้ดูแล้วกันนะครับตามงานให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูรถช่างหลัดหน่อย ช่างหลัดเขาภูมิใจเสนอนะครับ
แล้วก็ลม
เนี่ย ถ้าเป็นในรถคันที่พังนี่รถอะไรนะ ไอ้นั่นรถทำตัง ไอ้รถคันนี้แม่งรถกินตังครับ <laughs> ถมไม่จมถมไม่เต็มครับ อ่ะมาดูดีกว่านะครับถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะ คันนี้เราทำอะไรกันมาบ้างครับช่าง
ก็เซตเทอร์โบเป็นเทอร์โบ สองลูก
เทอร์โบของอะไรบ้างอ่ะ
ตัวนี้เป็น3,000ปักที่สี่นะตัวนี้
ตัวนี้ แล้วตัวบนนะครับ
ตัวนี้ตัวเป็น F55
อ๋อ แล้วส่วนหัวใจใหม่ของตรงนี้คือ
4JJ
สองอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรนะสอง
อีซู3,000
มันรหัสมันอะไรนะ
4JJ
ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร2 4อะไรอะรหัส พี่ก็จำไม่ได้เว้ยมันมี2มี4มี3ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยูโร2
เออยูโร2
ตัวนี้ยูโร2
ยูโร2ปัญหาน้อยกว่ายูโร3ไหม
ตัวนี้ทำได้ม้าแรงแรงไงเพราะเป็นปักข้างกล่องเล็ก จะเรียกม้าได้เยอะ
เอาละครับหนูแดงช่างลัดมาเต็มสูตรแล้วครับนี่ยังเหลือเก็บงานนิดหน่อย ระบบเครื่องวางลงไปเรียบร้อย มีการใช้โบ2ตัวนะครับถ้าเป็นพี่พี่ทำแม่ง3ตัวเลยลัด
<laughs>
<laughs> ได้ไหม รถจะพังปะ
มันก็จะขับไม่ smooth เท่าไหร่
มันจะโล่ไปบ้างนะเนี่ย
แต่ว่าเขาก็ทำกันนะแต่มันก็คือมันขับไม่ smooth อ่ะ มันใช้งานจริงไม่ดี
แล้วนอกจากเครื่องแล้วนี่มีอะไรไหมคันนี้
มี ใส่ไดชาร์จ24 โวลต์เพิ่มขึ้น
อ๋อนี่2ตัวแล้วเหรอ
ใช่ไอ้เดิม standard อยู่ข้างล่างนี่ตัว อัน12 โวลต์ส่วนตัวนี้เป็น24สำหรับเล่น winch โดยเฉพาะ
เออก็ท่าเว้ย ก็คือง่ายๆคันนี้เตรียมการไว้แข่งโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่
เที่ยวด้วยแข่งด้วย
ใช่เพื่อแข่งด้วย
แล้วสนามนี้สรุปไปไหม
ไปครับเลย
สนามอะไรครับ
สนามทดสอบสะพานลาว
ไปเจอกันแน่นอนนะ
ครับ
ช่างหลัดก็ซุ่มทำรถอยู่นะครับ ใครที่เป็น FC ก็ลองติด มาดูว่าอาวุธของช่างหลัดเขามีอะไรบ้างนะครับด้านใน
ตามลอง
ข้ามไปฝั่งนู้น นี่หม้อน้ำทำใหม่ช่างหลัด
ใช่
เปิดนี้หน่อย โอ้ยเหลือวินดิ
วินรออยู่
เจาะแล้วครับเจาะแล้ว นี่ครับช่องวิน ทำไว้รอแล้ว
อันนี้ไว้ใส่แบต2ลูก24 โวลต์
3 ลูกเลยเหรอ
นี่ใช้ในระบบตัวรถพัดลมอะไรพวกนี้ไอ้นี่ก็ใช้วินโดยเฉพาะเลย2ลูกเลย
อ๋อแยกเลยเหรอ
ใช่แยกเลย
เออก็ท่านะ
แยกเป็น24เลย
แล้วก็หม้อน้ำก็ทำใหม่นี่
ใช่
ดูด้านข้าง
ต้องมาแล้วแก้นะ
โอ้หม้อน้ำเนี่ยสวยหม้อน้ำสวยงานเนียนเลยเพื่อน เออก็ท่าเว้ย แล้ววินเมื่อไหร่มา
ก็น่าจะกลางๆเดือน ก่อนไปแข่งอ่ะ
ข้างในมีอะไรไหม นี่ดูรถช่างเลยเป็นอย่างเงี้ยครับ ดูข้างในครับ โอ้ยอะไรต่ออะไรเต็มหมดเลย อะไรต่ออะไรมั่งทั้งหมดอธิบายได้พี่ไม่รู้เลยว่ะมีอะไรมั่ง
อันนี้เป็น regulator คุมแรงดันเพื่อไป ที่หัวฉีดฮะให้น้ำมันเข้าไปที่หัวฉีดคุมแรงดัน อันนี้ปั๊มติ๊กดูดน้ำมันจากถังขึ้นมาเข้า
อ๋อ
regulate แล้วก็ regulate ไปคุม แรงดันที่เครื่องยนต์
เพราะว่าเราฟิตเครื่องอัพเครื่องขึ้นไปแล้วนะ
ใช่เพราะพวกนี้มัน
แรงดันน้ำมันสำคัญนะ
ใช่นี้อันนี้ถัง A
คือ
ถังน้ำมันถังพัก A ไงเพื่อเขาเรียกให้น้ำมัน มีแรงดันอยู่ในเนี้ย
อ๋อ
เข้าไปสู่เครื่องยนต์
ผมไม่ธรรมดาเว้ย
ครับ
แต่งเครื่องนี่แม่งก็ต้องเพิ่มตรงนี้ตรงนู้นอีกเนาะ
ใช่ฮะถ้าเกิดทำเครื่องเยอะๆมันต้องมีฮะ
โอเคแล้วตรงนี้คืออะไร
เป็นหม้อพักลมอันนี้ปั๊มของ ADM ปั๊มลมไว้ยิงพวก
อืม
air lock แล้วก็พวก free spool winch นะฮะ
อืม อืมอืม
ยิง air lock หน้าหลัง แล้วก็ free spool winch ครับ
อ๋อตอนนี้ชุดนี้จะเป็นชุดพวกยิงลม air lock หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ยิง winch ยิงอะไรเงี้ยนะ free spool
ใช่ ครับอยู่ในนี้
ก็ นะครับรถแข่งก็จะประมาณนี้เพื่อนๆมันมีอะไรมากมายกว่านี้เยอะนะ
ครับ
ครับมันออฟโรดมันก็คล้ายๆพวกรถซิ่งอะนะ
ใช่แต่ทำเยอะ
ถ้าแต่งเครื่องแต่งอะไรแล้วก็ทำเยอะเหมือนกันครับ
อ่า
ดูภายในช่างรัดเขาก็จะเละๆหน่อยตามสไตล์นะครับรถเที่ยวป่ารถแข่งด้วยอะไรด้วย
เปิดได้ ครับ
อันนี้เขาเรียกรถ เขาเรียกรถละเสียเงินนะถ้าเป็นไอ้คันนั้นรถทำเงินใช่ไหม
เราทำกัน
อันนี้ถมไม่เต็มครับ
ใหม่ดีแม็ก
ตรงสวิตก็อ๋อนี่เปลี่ยนเรือนไอนี่แม็กเลย
ใช่ ครับเดี๋ยวมาดีแม็ก อันนี้เก็บวัดบูท2ตัว
ใช้ของเดิมไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือพวกนี้มันเป็นความเร็วเรา
ต้องเปลี่ยนนะ
จะเอาเขาเรียก
ไฟฟ้า
เวลาไฟฟ้ามา พวกเช็คมันโชว์เช็คมันเด้งอะไรเงี้ยมันก็จะฟ้องที่หน้าปัดเราได้ด้วยไง
อันนี้ก็ air lock 2 ตัว
ใช่ใช่ เนี่ยเปิดมา
อืม
โชว์นั้นมันจะทำ
อืมอืม
นี่มันจะมีต้องเปิดสวิตช์มั้ง ต้องเปิดสวิตช์ปั๊มลม
อืมอืม โอ้นี่ถ้าเป็นพี่ขับพี่งงที่ผายเลย
นี่สวิตช์แอร์
อืมอืม
หน้าหลัง
อ่า
ไอ้ตัวนี้ก็นี่ไง free spool winch
อืมอืมอืม
แต่เรายังไม่ได้ต่อ winch เข้าไป
โอเคครับก็รถช่างหลัดก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ พร้อมครับพร้อมลงสนามครับ ก็พยายามโมให้ทันนะ โอเคโอเค ก็ ใครที่สนใจในเนื้องานนะครับอย่างที่ผมบอกนะ ชอบในงาน RX ก็เดี๋ยว โทรสอบถามช่างหลัดดูนะครับ ช่างหลัดทิ้งเบอร์โทรหน่อยใครสนใจ
086ครับ
ครับผม
1366881
โทรได้ตลอดเวลา
ใช่
ยกเว้นกลางคืนดึกๆแล้วห้ามโทร ใช่ไหม
แต่คือก็โทรได้ฮะ
แล้วถ้าผู้หญิงอยากทำรถรับไหม
เป็นที่
เผลอๆไม่คิดค่าอะไรค่าแรงด้วยนะครับแต่ต้องมีข้อแม้นะครับผู้หญิงต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีครอบครัว
ใจให้ฟรีทำชีให้เปิ้ลนะ
นี่ <laughs> ก็เอาคลิปนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อย่างที่กบดำบอกตลอดนะครับก็เพื่อนๆก็ ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับถ้าชอบในเนื้องานก็ติดต่อกับช่างหลักก็ได้นะครับ ก็มาตามงานให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับที่มีใจรัก ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะครับที่กบดำถ่ายอย่างที่บอกตลอดว่า ก็เพื่อนๆก็ ค่อยๆเก็บ นะครับ
ลองเลยพริกทอดลาแหลกต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จัก ADM สินค้าออฟโรดคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ